บ้านชั้นเดียวสไตล์มูจิพร้อมเข้าอยู่ บรรยากาศโอบล้อมด้วยภูเขา บ้านสวยๆ น่ารักน่ารักแบบนี้ราคาเริ่มเพียง 2.39 ล้านเท่านั้น บ้านหลังนี้ค่ะตั้งอยู่บนที่ดินขนาด 100 ตารางวา หน้าบ้านกว้างขวางมากค่ะ จอดรถได้ 2-4 คันกันเลยทีเดียว ตัวบ้านมีขนาด 136.5 ตารางเมตร บ้าน 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 1 ห้องนั่งเล่น จะเป็นยังไง เข้าไปชมกันค่ะ บ้านหลังนี้ค่ะเป็นสไตล์มินิมอลมูจิที่ออกแบบได้น่ารักมากๆเลยค่ะ ตัวบ้านนะคะจะทาด้วยสีขาวครีมและโทนสีน้ำตาล สี earth tone ละมุนสุดๆไปเลยค่ะ ดูเรียบง่ายแต่อบอุ่นมาก เรามาชมด้านในกันค่ะ เมื่อเราเข้ามาในบ้านค่ะ โซนแรกโซนห้องนั่งเล่นของบ้านหลังนี้นะคะ กว้างมากเลยค่ะ ตัวห้องนั่งเล่นนะคะ ด้านหน้ากว้างถึง 4 เมตร แล้วความสูงพื้นถึงเพดานนะคะ สูงถึง 3.5 เมตรทำให้บ้านหลังนี้รู้สึกโล่งแล้วก็โปร่งสบายมากๆเลยค่ะ ถัดจากโซนห้องนั่งเล่นนะคะ ก็จะเชื่อมมายังบริเวณนี้ ซึ่งมีหน้าต่างบานใหญ่ รับลมเย็นๆได้สบายเลยค่ะ แล้วบริเวณนี้นะคะ เหมาะที่จะวางโต๊ะทานอาหารชุดใหญ่ได้ 6-10 ที่นั่งเลยค่ะ และด้านนี้ค่ะก็จะเป็นมุมที่เหมาะสำหรับทำเป็นห้องครัวมากๆเลย สามารถกั้นเป็นห้องครัวปิดเพิ่มเติมก็ได้ หรือทำเคาน์เตอร์สวยๆเข้ามุมได้แบบนี้เลยค่ะ ถัดจากห้องครัวนะคะก็จะมีประตูเปิดออกมาในโซนหลังบ้านนะคะ ซึ่งบริเวณหลังบ้านหลังนี้ค่ะ ก็มีพื้นที่หลังบ้านกว้างขวางเหลือๆเลยค่ะ จะปลูกผักสวนครัวปลูกต้นไม้หรือต่อเติมเพิ่มเติมก็ทำได้สบายๆเลยค่ะ ถัดมาเรามาชมห้องนอนใหญ่ของบ้านหลังนี้กันค่ะ ห้องนอนใหญ่ของบ้านหลังนี้นะคะ พื้นที่ใหญ่มากเลยค่ะ ขนาดห้องนะคะ 4.5 คูณ 6 เมตรค่ะ ด้านหน้านี้นะคะ จะมีหน้าต่างบานใหญ่ ซึ่งเปิดรับลมในส่วนของหน้าบ้านตรงนี้ด้วยค่ะ ซึ่งในห้องนอนใหญ่นะคะ มุมนี้ค่ะ สามารถทำเป็น walk-in closet หรือใส่ตู้เสื้อผ้าบานใหญ่บริเวณนี้ได้ค่ะ แล้วห้องน้ำของเขานะคะ บอกได้เลยว่าห้องน้ำห้องใหญ่มากเลยค่ะ โซนนี้นะคะสามารถทำกั้นโซนเปียกโซนแห้งตรงนี้ได้ ซึ่งหลังนี้ค่ะ เขามีฝักบัวแล้วเดี๋ยวเขาจะแถมเครื่องทำน้ำอุ่นให้อีกด้วยนะคะ แล้วสุขภัณฑ์ของเขาก็เป็นของ American Standard ค่ะ และนี่ก็คือห้องนอนห้องที่ 2 ของบ้านหลังนี้ค่ะ ซึ่งเป็นห้องนอนห้องที่ 2 ที่ขนาดใหญ่เหมือนกันนะคะ ขนาดห้องนี้ 4.5 คูณ 4.5 เมตร ซึ่งห้องนอนห้องที่ 2 นี้ก็ยังมีห้องน้ำในตัวเหมือนกันนะคะ สำหรับห้องน้ำค่ะ ก็ขนาดใหญ่ใกล้เคียงกับห้องนอนใหญ่เมื่อสักครู่นี้เลยค่ะ สุขภัณฑ์จัดให้ครบเหมือนกัน และก็แถมเครื่องทำน้ำอุ่นให้เช่นเดียวกันค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ มีห้องน้ำรวมด้านนอกอยู่บริเวณนี้ 1 ห้องค่ะ และเรามาชมห้องนอนเล็กห้องสุดท้ายกันค่ะ ซึ่งห้องนอนเล็กห้องสุดท้ายจริงๆก็ไม่ได้เล็กนะคะ เพราะขนาดห้องนี้ค่ะ ขนาด 4.5 คูณ 3 เมตรค่ะ มีหน้าต่างรับบรรยากาศหลังบ้านอยู่ด้านนี้ค่ะ สำหรับใครที่กำลังมองหาบ้านนะคะ บ้านหลังนี้ถือว่าเป็นบ้านที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะ เพราะเป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวสไตล์มูจิที่ออกแบบได้น่ารัก แล้วแถมพื้นที่ใช้สอยนะคะ ก็ยังใหญ่มากๆอีกด้วยค่ะ ตั้งอยู่บนที่ดินขนาดมากถึง 100 ตารางวากันเลยทีเดียว แล้วที่สำคัญค่ะ บรรยากาศรอบๆ บรรยากาศดีเป็นธรรมชาติมากๆเลยนะคะ แล้วที่สำคัญค่ะ บ้านหลังนี้เหลือเพียงหลังสุดท้ายหลังเดียวแล้วนะคะ ราคาพิเศษมากๆ เพราะจากราคา 2.59 ล้าน ตอนนี้ลดเหลือเพียงราคา 2.39 ล้านเท่านั้นนะคะ และทำเลก็อยู่ในย่านนางแล ซึ่งใกล้กับศูนย์การแพทย์แม่ฟ้าหลวง และมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงอีกด้วยค่ะ ใครที่กำลังอยากได้บ้านโซนนี้ต้องไม่พลาด รีบนัดหมายมาชมบ้านหลังนี้กันได้เลยนะคะ วันนี้อสังหารอบตัวต้องขอลาไปก่อน ครั้งหน้าเราจะพาทุกท่านไปชมทรัพย์ดีๆ หรือโครงการดีๆที่ไหน รอติดตามชมกันนะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe อสังหารอบตัว เพื่ออัปเดตข้อมูลข่าวสารอสังหาดีๆ ซื้อขายเช่า ลงทุนอสังหา รีวิวบ้าน บริหารงานโครงการ ติดต่อเรา S2 Property ได้เลยค่ะ